ขอเชิญร่วมสร้างบุญเสริมบารมี ณ สำนักปฏิบัติธรรมสาครคีรี ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี วันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก พิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบสอง พรรษา ท่านเจ้าคุณพระสาครมุนี หลวงพ่อประสาท สุชีโว ประธานสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมสาครคีรี พิธีฉลองสมโภชองค์พระพิฆเนศพระโพธิสัตว์กวนอิม และบวชเนกขมะบารมีปฏิบัติธรรม จึงขอเชิญชวนสานุศิษย์และท่านที่เคารพทุกท่านมาร่วมงานพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน สามารถร่วมบุญบริจาคได้ที่ ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีที่พักสงฆ์สาครคีรีเลขที่บัญชี เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ